เอาละครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง สิบ ที บี สิบ เทราไบต์นะครับ แล้วตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่ในเกม TSX by Astronize นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราไปสุ่มหาอาวุธทางด้านของป๋าอ๋องเซี่ยงหวีบวกห้ามานะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มทางด้านของล็อตโต้นะครับ เพื่อจะมาหาทางด้านของบัตรเลือกป๋าอ๋องเซี่ยงหวีนะครับ ก็คือ skill จิตของเขานั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาเลือก อ่าจิตของป๋าอ๋องเซี่ยงหวีนะครับ วันนี้มาดูว่าเราจะหมดกี่หลุมนะครับ จะหมดเยอะหรือเปล่านะครับ บอกก่อนนะครับผมนะฮะคลิปนี้ผมจะไปลง TikTok แล้ว TikTok อย่าแบนคลิปผมนะ เพราะว่ามันไม่ใช่การพนันนะครับ ฟังดีๆนะครับ โอเคครับผมนะครับยังไงเดี๋ยวเราทำการสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมอ่ะลุยครับผมนะครับ ผมใส่ไปทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสี่ แล้วกันนะครับอ่ะสี่ร้อยเก้าสิบสี่ หรือว่าอ่ะประมาณตีไปเกือบห้าร้อยนะครับอ่ะดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เปิดมาครับ ช่องแรกมาแล้วครับ ยันต่างมิตินะฮะ ปึ๊บผมจะเปิดเรียงแบบนี้เลย นะครับ ดูว่าจะยังไงครับ มาหรือเปล่าครับ บัตรเลือกป๋าอองเซียงวี เราจะฉีกครับ เราจะฉีก อ่า ได้มาสามเหรียญ ฉีกครับ เราจะฉีกครับ ฮึบ ฮึบ มาเปล่า ฮึบ มาหรือเปล่า ฮึบ ฮึบ ได้เหรียญคืนมาครับ ปึ๊บ มาเถอะ มาเถอะ ยันต่างมิติอีกสาม เอา โอ้โห เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดครับ ได้มาแล้วครับผมทางด้านของนี่ครับ ยินดีด้วย สิบ ที บี ได้รับรางวัลล็อตโต้ บัตรเลือกป๋าอ๋องเซียงหวีหนึ่งอันนะครับ โอ้โหฮะ เดี๋ยวไปดูครับผมว่าจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น skill จิตของป๋าอ๋องเซียงหวีนะครับนะฮะ ในนี้นะฮะ อ่า ทั้ง อ่า ในเซตนี้นะครับ ก็จะมีทางด้านของผ้าป๋าอ๋องเซียงหวีนะครับ อันนี้ แล้วก็เป็นสร้อยป๋าอ๋องเซียงหวีนะครับ อ่า เป็นสร้อยเขาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นดาวป๋าอ๋องเซียงหวีนะครับโอ้โหท่านผู้ชม สุดนะครับนะฮะเดี๋ยวผมขอคิดก่อนว่าผมจะเลือกอะไรนะฮะ คือทีแรกว่าจะมาเอาจิตนะครับ ว่าจะมาเอาจิตนะครับ แต่ว่าโอ้โหดาวก็เท่ฮะดาวก็โคตรเท่ครับ ยังไงเดี๋ยวอ่าขอไปคิดก่อนนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามใหม่ทุกคนเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ คลิปนี้มาแบบไวๆมาแบบสั้นๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ